กิจกรรม JAS CSR for Children ยังคงอยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับ และครั้งนี้พวกเราได้มีโอกาสเดินทางไปที่โรงเรียนบ้านกกน้อยวิทยา โดยครั้งนี้ทางบริษัทได้มอบเงินสนับสนุนการศึกษาให้กับน้องๆ รวมทั้งยังมอบเสื้อและกระเป๋าสามารถให้กับเด็กๆน้องๆ ที่ได้รับคัดเลือกจากทางโรงเรียน ทั้งนี้พวกเรายังได้มอบความสุขและความบันเทิง โดยมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆได้ร่วมสนุกกัน กิจกรรมที่เราเตรียมมาสร้างความสุขให้น้องๆเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ การเดินทางมาจัดกิจกรรมของเราในครั้งนี้ มุ่งเน้นที่จะสนับสนุนการศึกษา หาแนวทางให้ความช่วยเหลือเด็กผู้ด้อยโอกาส รวมไปถึงส่งเสริม และสนับสนุนกิจกรรมทางด้านกีฬา ปลูกฝังให้น้องๆเยาวชน ได้มีทักษะการเล่นกีฬาอย่างถูกต้อง เราเชื่อว่าทักษะความรู้ที่เราเตรียมมาในวันนี้ จะช่วยให้เยาวชนไทยห่างไกลจากยาเสพติด ร่วมสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับสังคม ให้น้องๆเติบโตมาเป็นคนเก่ง และคนดีของสังคมต่อไปครับ
ถือว่าเป็นโอกาสดี สำหรับนักเรียนทุกคน ที่ได้ที่บริษัทได้แบ่งปัน สิ่งดีๆให้กับนักนักเรียน ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นอีกครั้งหนึ่งที่นักเรียนได้รับความสนุกสนานได้รับทุนการศึกษา ไม่ว่าเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับ ผมในฐานะผู้อำนวยการก็ขอขอบพระคุณ และก็หวังว่า โอกาสต่อไปทางบริษัท จัสมินและก็ สามบีบี จะมาจัดกิจกรรมให้แบบดีๆแบบนี้ให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับ